ต่ำยังเลย
สวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ แซ่บเวอร์ทำเองอร่อยเอง มาค่ะ ผักเยอะมาก ดูค่ะผัก อืม ต้นหอมถั่ว
มันกันสั่น
กะหล่ำ ถั่วงอก ดูค่ะ อืมยั่วๆจ้า
ตั้งได้ไหม
ทำได้ นี่
พี่เบียร์ขยับเข้ามาอีก
ไม่รู้
เออไม่กัดหรอก
ไม่เป็นไร กลัว
อือหือ
ผักเยอะจริงอะไรจริง
อือหือ
ค่ะ
นัว
นัว มันต้องใช้มือกินค่ะมันจะอร่อย
แสบมือ
ไม่เป็นไร ล้างเกลือค่ะ
อือหือ
ทำแสบมือต้องล้างเกลือ หายเลย อืม ผักซี่เล่าค่ะ ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดอยู่แถวนี้ ดูค่ะ หืมชะอม ใหญ่เบอร์วัง ในพ่อน้ำไหลตั้งหาก อ๋อคือบ่ขาด
อือหือ ดูตีน ตีนไก่
อือหือตีนไก่ใหญ่มาก ตีนไก่ใหญ่มากค่ะ
อือหือ
อืม
เอาทิชชู่ติดมือเดี๋ยววันนี้ อืม
อืมกะหล่ำค่ะ อืม น้ำยาที่เด็ดมาก เผ็ด นัว สะใจ
เผ็ดพริกแห้ง อืมดูตีนไก่ดิ แซ่บมาก
ตีนไก่ใหญ่แบบเวอร์วัง
ปากแดงหมดแล้ว น้ำลายด้วยวะ
ว่าไม่หลังไปเอิ้นผักขาวะคะ เว้ย
อืม
กินไปร้องไห้ไปค่ะ
สดน้ำ อื้อหือ
แซ่บอีหลี อืม
แซ่บปะ
แซ่บแล้วเนาะเฮ็ดเองก็แซ่บเองแล้วเนาะ ไผว่าเจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บเว้ย
อืม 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 โอ้เลิศเลิศ อืม เหลือไปยังไง
เหลือกลางเนี่ย
เอาออกเลย อือหือ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ
สับตะไคร้ใบมะกรูด
<laughs> ทำต้มยำเลย
กดไลค์กดแชร์
ส่วนคลิปหน้านะคะใครอยากให้เราทำอะไร อยากให้เรากินอะไร <laughs> อยากให้เราทำอะไร อยากให้เรากินอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
อืม
ส่วนคลิปนี้ ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย